ครับผม ผมช่างหนุ่มนะครับ เดี๋ยวพูดถึงสถานที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือสวนตาหมายนะครับผม ก็มีความประทับใจนะ ตอนที่มาครั้งแรกนั่นเลย มาได้ไง เจอได้ไงนะครับ เสิร์ชหานะครับ ที่ท่องเที่ยวนครนายก หาที่พักนะครับ ก็เสิร์ชหาใน Google นะครับ ก็เจอหลายๆ ที่ ก็เจอสวนตาหมายนี่แหละ เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยกดแมปเข้ามาดูนะครับ มีโปรไฟล์ก็คือมีสระว่ายน้ำนะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ และที่สำคัญก็คือให้น้องหมาน้องแมวนะครับ เข้าพักได้นะครับ ที่นี่ก็ โอ้ สถานที่ใช้ประโยชน์เนี่ย เยอะมากๆ นะครับ เด็กๆ วิ่งได้นะครับ ประทับใจตรงไหน ประทับใจที่ว่าเจ้าของนะครับ เจ้าของที่นะครับ เป็นกันเองนะครับ เป็นกันเอง แล้วก็ขาดเหลืออะไรบอกได้หมดนะครับ บอกได้หมด อยากได้เตา อยากได้น้ำแข็ง อยากได้โน่น อยากได้นี่นะครับ บริการดีมากๆ เลย ประทับใจมากๆ เลยนะครับ ผมมารอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้ว แล้วก็รอบที่ 2 จะบอกว่ามีแบบรถเสียด้วยนะครับ ก็ได้พี่แมวนะครับ พี่แมว เจน พี่อะไร พี่เดี่ยวใช่ไหม พี่เดี่ยวนะครับ พี่เดี่ยวกับพี่แมวนะครับ ก็ได้อาศัยนะครับผม เป็นธุระให้นะครับ ตอนนั้นรถเสียนะครับ ก็ได้อาศัยนะครับ ให้พี่เขาไปรับไปส่งที่รถนะครับ ก็ประทับใจ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ สถานที่นี่คือเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ครอบครัวใหญ่ ๆ หรือคู่รักนะครับผม ที่จะมาพักผ่อนตากอากาศ ภูเขาล้อมรอบเลย ตื่นเช้ามาวิวดี เสียงนก เสียงสัตว์ ตอนเช้า ได้บรรยากาศดีมากๆ เลย แล้วก็มีสวนน้ำให้เล่นนะครับ สนุกสนาน มีกิจกรรมให้เล่น คือมาที่นี่ไม่เบื่อเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก และสถานที่ก็สะอาดสะอ้าน ราคาเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย โคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มนะครับ บริการจากคุณพี่เจ้าของร้านเนี่ย คือแบบประทับใจมากๆ เลยนะครับ ประทับใจมาก ประทับใจ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ เวลามีใครถามก็จะบอกว่าไปพักที่ไหนแถวนครนายก ก็จะเชียร์ให้มาสวนตาหมายนะครับ เพราะว่าครบจริง สถานที่กว้างขวางเลยนะครับ มีที่เล่นน้ำนะครับ มีโซนนั่งเล่นตามซุ้มต่างๆ นะครับ ตอนกลางค่ำคืนสามารถที่จะเดินเล่นชมวิวได้แบบ โอ้โห เยอะนะ ไป 360 องศาเลย
บอกคนที่จะมาหรือยัง ครับ เรื่องหมา เรื่อง
บอกแล้วนะครับ โอ้ ก็คือที่นี่สถานที่แบบ โอ้โห น้องหมาไม่ต้องห่วงเลย คือปล่อยได้เลยนะครับ รั้วรอบขอบชิด
ยากมาก พาหมาไปอะ
น้องก็จะเดินเล่นโน่นเลย เดี๋ยวขอ น้องกัปตันนะครับ เป็นหมาที่ชอบเล่นน้ำนะครับ น้องกัปตันเป็นหมาที่ชอบเล่นน้ำเนี่ย ปล่อยได้เลยนะครับ ปล่อยได้เลย ปล่อยน้องเขาได้เลย เล่นแบบนี้เลย เขาก็จะอยู่ของเขานะครับ น้องกัปตันเนี่ยเป็นหมาที่ชอบเล่นน้ำมากๆ มีความสุขมากๆ นะครับผม ทั้งหมาทั้งคนเลยนะครับ ครอบครัว มาพักที่นี่ ผมรับรองเลยไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวัง สำหรับที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ สวนตาหมายนะครับ สวนตาหมายถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอ่ะ เป็นกันเอง เข้ามาพักแล้วรู้สึกว่าสบายใจนะครับ เป็นการพักผ่อนจริงๆ ใช้ชีวิตแบบสบายมากนะ สบายมาก อยากได้อะไรขาดเหลืออะไรเนี่ย บอกเจ้าของได้เลยนะครับ เจ้าของบริการดีมากนะครับผมเนี่ย มีที่ให้เดินเล่นตามอัธยาศัยเลยนะครับ เพื่อนๆที่มาเนี่ยมีหลายมุมให้เลือกหาเลือกนั่งเล่นเลยนะครับ ที่พักก็มีหลายขนาดหลายห้อง บ้านเราตอนเนี้ยที่ใช้ห้องใหญ่สุดก็คือ 19 คนนะครับ 9 คนหมาหนึ่งตัวนะครับ เข้าพักที่หลังเดียวได้เลย ทำกับคงกับข้าว ซื้อกับข้าวมากินได้หมดนะครับ สุดยอด เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับแถวที่พักรีสอร์ท กางเต็นท์ก็ได้ <coughs> ที่นี่กางเต็นท์ก็ได้ ไม่ต้องเข้าพักห้องนะครับ มีลานกางเต็นท์ มีลานกางเต็นท์ มีกิจกรรมโต๊ะให้นั่งเรียงรายเลย กลางค่ำคืน หมูปิ้ง หมูกระทะนะครับ ได้หมดนะครับ สุดยอดเลย ตอนนี้ก็สายๆแล้วประทับใจนะครับ ผมก็เลยมารีวิวบรรยากาศอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเช็คออกแล้วแหละนะ ก็จะไปเที่ยวน้ำตกแถวๆเนี้ยที่นครนายกมีแหล่งเที่ยวมากมาย แต่ว่าที่พักอีกหนึ่งที่นะครับ ที่อยากจะนำเสนอก็นี่เลย สวนตาหมายนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังหาที่พักอยู่ ผมแนะนำนะครับ สวนตาหมาย <laughs> พูดย้ำๆเลย
เนาะ
แค่มาเล่นน้ำเนี่ยก็คุ้มแล้วนะ
คุ้มมาก
มาเล่นน้ำเนี่ยก็คุ้มแล้ว มีสไลเดอร์ มีบันจี้จัมป์ แล้วก็มีสะพานให้วิ่งเล่น มีเรือให้ปั่นนะครับ มีเรือให้ปั่น มีเรือให้พาย โคตรคุ้มอ่ะ
อยากรีวิว
บอกเลย
อยากรีวิวเลย
สุดยอด มีกิจกรรมมากๆนะครับ เชิญนะครับ พี่น้องท่านไหนที่กำลังหาที่พักแถวนครนายกอยู่ สวนตาหมาย
สุดยอด
โอเค สุดยอด
ราคาอย่างนี้ด้วย ราคาแบบสุดยอดด้วยนะครับ คุยหน้างานเลยนะครับ แต่เราสุดยอดมากๆ
กันเองครับ กันเอง ที่นี่กันเองมากๆเลย คุยง่ายมาก คุยง่ายมาก โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวนตาหมายสวัสดีครับ
สวนตาหมายครับ ครับ